สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการเข็นรถนะครับที่น้องคนนี้ถามเข้ามานะครับว่าเข็นรถเนี่ยก็มีวิธีแนะนำยังไงบ้างนะครับเนื่องด้วยนะครับบิ๊กไบค์เนี่ยจะน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เทคนิคในการเข็นรถเนี่ยช่วยนิดนึงนะครับสังเกตดูครับเวลาเราตั้งรถตรงเนี่ยนะครับมันจะทำให้น้ำหนักรถค่อนข้างเบาครับเห็นไหมฮะ เวลารถตรงจะเบามากครับจับมือเดียวก็ยังได้เลยครับแต่ว่าถ้าเอียงรถเมื่อไหร่นะครับมันจะเริ่มหนักทันทีครับมันจะเริ่มหนักเห็นไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจูงรถครับเราต้องจูงให้รถตั้งตรงมากที่สุดครับ แต่จะไม่เข็นให้ รถโน้มเอียงไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าพอโน้มไปฝั่งนู้นเราจะไม่สามารถรับน้ำหนักรถได้นะครับเพราะว่าถ้าเวลาเราเข็นครับแล้วรถเอียงมาด้านซ้ายครับปุ๊บเราจะยังมีสะโพกนะครับเราจะใช้สะโพกในการรับน้ำหนักรถนะครับเพื่อไม่ให้รถล้มได้เห็นไหมฮะ พอเอียงมาปุ๊บยิ่งหนักครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้สะโพกในการรับน้ำหนักรถเป็นหลักครับมือขวาครับเราจะคอที่เบรกนะครับเวลาเรา เข็นรถเร็วมากเกินไปเนี่ยฮะเราจะเบรกได้ทันท่วงทีครับถ้าเข็นถอยหลังครับเนี่ยฮะก็จะหาที่จับครับมีที่จับยึดนะครับเนี่ยฮะแล้วก็เข็นไปอย่างนี้นะฮะ นะครับแต่ระวังอย่าให้รถเอียงไปด้านนู้นครับเพราะว่าเราจะรับน้ำหนักรถไม่ได้ครับให้มันมาฝั่งนี้ก่อนให้มันรับน้ำหนักมาฝั่งซ้ายครับซึ่งเราจะได้ใช้สะโพกในการรับน้ำหนักเพื่อไม่ให้รถล้มได้นะครับผมเนี่ยฮะเวลาเข็นไปข้างหน้าครับปุ๊บนะครับเราอาจจะไม่ต้องถึงกับขั้นว่าแบบตัวชิดมากเกินไปครับนะครับแต่ว่าเราก็จะพยายามให้ใกล้สะโพกนะครับโดยตัวเข้าไปใกล้ประมาณนี้ครับ เพื่อให้แบบ เผื่อน้ำหนักรถมันเอียงมาอย่างเงี้ยครับ ก็จะใช้สะโพกในการรับแบบนี้นะครับก็ลองดูครับถ้ายังหนักอยู่นะครับเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็ชินเองนะครับผม